สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ มาแนะนำแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกัน ถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า HONDA City หนึ่งจุดห้า ตัว V ครับ เป็นตัวรถปี สองพันสิบห้า คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนหากันเยอะมาก ส่วนใหญ่แล้วว่าตอนนี้เนี่ย อันต้องบอกคุณลูกค้าแบบนี้ดีกว่า Honda เนี่ยถือว่าเป็นรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมในวงกว้าง ไม่ว่าคนจะเป็นในกลุ่มของวัยรุ่น ออกรถใช้งานสักคันหนึ่งทั้งในส่วนของมือหนึ่งก็ดี หรือว่าในมือสองก็ดีนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเรานับกันตาม gen เนี่ยจะเป็นตัว generation ที่ หก นะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวโฉมสุดท้ายตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบสำหรับในส่วนของตัว gen ที่อันนำมารีวิวนะฮะจะเป็นตัว generation ที่ หก นะครับ มันจะอยู่ในช่วงของปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นตัวโฉม gen สุดท้ายในเครื่องรหัสที่เป็น แอล สิบห้า นะครับ เดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำแต่ตกผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอน เรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้ว หรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่แอมบอกมาเมื่อกี้นี้ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากครับ จริง ๆ แล้วว่า City มันมีรุ่นย่อยเยอะมากนะฮะทั้งเบนซิน แล้วก็เบนซินที่เป็น ซี เอ็น ซี นะฮะถูกต้องไหมครับ คราวนี้แล้วว่ามันเลือกได้ทั้งหลายแบบ S V V Plus อาร์ เอส V Plus บวกอะไรก็แล้วแต่ ตัวนั้นเราไม่ต้องสนใจ เรามาโฟกัสกับตัว V คันนี้ว่าเขามีอะไรให้กับเราบ้างนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะฮะตัวโคมไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้เดิมนะครับ แต่ว่าตัดหมอกตรงนี้ยังไม่ได้ใส่สี signature เลยนะฮะสี signature ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะว่ามีคนให้การตอบรับที่ดีสูงมากในรุ่นของ B segment เท่าว่ามันเบียด Vios ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สำหรับคลิปนี้เนี่ยที่อ่านเอาซิตี้มาเนี่ยนะฮะเรามีทั้งส่วนของตัวรถที่สวย และก็โปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอให้นะครับ จะเป็นตัว แอล สิบ ห้า แซด นะฮะ แอล สิบ ห้า แซด นะครับ หนึ่งจุดห้า สี่สูบเรียงนะฮะ iVTEC นะครับ เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะฮะคำนี้ที่ใครๆหลายคนได้ยินกันบ่อยมากนะครับ เครื่องเดิมนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคันหน้านะครับ แก้มข้างพวกเม็ดอาร์คเนี่ยนะฮะยางซิลิโคนพวกนี้เนี่ยสวยๆเลยนะฮะ เอ บี เอส นะครับตัวหัวนงหัวน้อยไม่เคยมีการขยับขันไขแกะออกมาทำทรงทำสีนะครับ แล้วก็ตัวฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปร่งทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานค่อนข้างจะสวยมากนะซิตี้นี่ถ้าเกิดโดยความรู้สึกส่วนตัวนะครับอาจจะมองว่ามันเป็นรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดในมุมมองของอันเองเนี่ยถ้าเกิดอันไม่ชอบอีโคคาร์เนี่ยอันก็จะมาเลงพวกแบบรุ่นนี้แหละแต่ว่ารุ่นนี้มันก็จะมีแตกแขนงให้อีก สอง แบบ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง โตโยต้าหรือว่าจะเป็นทั้ง Honda แต่ส่วนใหญ่อันจะเทมาทาง Honda เพราะอันชอบในเรื่องของตัวดีไซน์ของตัวรถ และก็มันจะแบ่งออกมาอีก สอง รุ่นก็คือเป็น City แล้วก็ Jazz นะครับสองรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้แจ๊สเรายังไม่มีเอา City ก่อนละกันนะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถ และก็cleaning ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบ สิ่งที่อ่านลืมบอกไปในช่วงด้านหน้าเมื่อกี้ก็คือในเรื่องตัว warranty ร้านของเรา เราจะมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆนะฮะ ส่วนของตัวล้อนะครับเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานตรงนี้ก็จะเป็นตัวขอบ สิบห้า รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณลูกค้า ซิตี้คันนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากให้มันสวยสักนิดนึง หรือว่ารถเก๋งรุ่นอื่นๆ ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดอยากให้รถมันมีทรง รถมันเฟี้ยว ใส่แม็กขอบ สิบห้าไหมครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมหน้าร้านอีกทีนึงนะฮะอาจจะมีการเก็บส่วนต่างหรือเปล่า หรือว่าอาจจะฟรีกับผู้ลูกค้าก็ได้ ตรงนี้เราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งย้ำนะว่าต้องมาคุยกันหน้าร้าน และเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่ก็จะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ แล้วก็สีด้านข้างสวยเสมอกันจรดด้านท้ายนะฮะมือเปิดในช่วงของตัวด้านหน้าฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา จะมีตัว Keyless ครับ หรือว่าเป็นตัว Smart Entry มาให้ ซึ่งมันช่วยในเรื่องตัวความสุขสบายในการขึ้นรถ ตรงนี้อันถือว่าดีนะครับ เพราะว่าตัว V เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อป ส่วนใหญ่แล้วว่า Honda มันจะเสียอย่างครับ ก็คือในตัวเกรดรุ่นย่อย คือมันจะแตกแขนงออกมาเยอะมากทำไมถึงไม่เอา V เป็นตัวรองท็อป V พัดนะฮะ หรือว่าเป็นตัว S พัดอะไรพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดพวกนั้นเนี่ยคือตัวท็อปไปเลยก็ถือว่าจบแหละ เพราะว่าออปชันมันได้ใส่มาทีเดียวแล้วจบ ไม่ต้องมาแตกแขนงให้เยอะแยะ ตรงนี้ถือว่ามันไม่ค่อยดีสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เกิดในเรื่องของตัวการใช้งานหรือว่าตัวคงตัวเครื่องอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ย อันนี้เราต้องยกนิ้วให้เทคโนโลยีมันอัจฉริยะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบจะมีตัวดาบฝาท้ายตรงนี้ที่เป็นแบบโครเมียมและก็ไฟเบรกตรงที่สามจะอยู่ภายในห้องโดยสารแล้วเรียบร้อยนะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องตัวเชื้อเพลิงเนี่ยรองรับ อี แปดห้า นะฮะถึงแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเราดูกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้งภายนอกทั้งหมดตรงนี้ถือว่าสวยมากนะฮะซิตี้นะครับอันต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดที่มีแผนจะออกรถอยู่ภายในเดือนนี้อันขอแนะนำว่าเป็นรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ขอเพียงแค่มีอาชีพแล้วก็รายได้ที่สามารถตรวจสอบได้นะครับที่เหลือเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับ เราเข้ามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับสับส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว Airbag นะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว V Plus เนี่ยมันจะมีด้วยกันถึงหกใบเลยนะฮะอันนั้นคือตัวท็อปนะครับแล้วก็ส่วนของเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบธรรมดานะฮะ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็จะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้สำหรับตัวแอร์เป็นแบบปรับมันออกเหมือนเดิมนะครับแอร์เย็นมากนะฮะรถปี สองพันสิบสี่ สิบห้า เนี่ยหรือว่าอยู่ในช่วงประมาณกลางๆเนี่ยเราได้สภาพแบบนี้มาเนี่ยมีการล้างทำความสะอาดเก็บงานรายละเอียดแล้วมันออกมาสวยเนียนถึงขนาดนี้เนี่ยอันว่ามันหายากนะครับเพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้วรถเก๋งเนี่ยส่วนใหญ่คนจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดรถปีประมาณเนี่ยการใช้งานเยอะเอ้ยถือว่ารถไม่สวยหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้วว่าเลขไมล์มันไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลของการดูรถใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวยังไงมาดูเพิ่มเติมกันได้แต่โดยรวมเนี่ยที่อ่านดูก่อนแล้วจะเอามาทำรีวิวเนี่ยนะฮะรถมันต้องสวยจริงรถมันต้องดีจริงรถมันต้องพร้อมใช้จริงไม่งั้นไม่มาอยู่ในช่อง YouTube ของเราได้แน่นอนนะครับและก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่เสียบ อ่า ยู เอส บี นะครับแล้วก็ตัว power outlet นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ สิบสอง โวลต์นะครับสวยมากที่วางแก้วน้ำสองใบนะฮะแล้วก็ตัว V เนี่ยที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นตัว Engine Start อันนี้ถือว่าเป็นตัวจุดเด่นไหมเป็นตัวจุดเด่นแล้วก็ส่วนของตัวเรือนไมล์อันนี้จะไม่พูดก็ไม่ได้เลยนะฮะมีตัวจอ เอ็ม ไอ ดี ไว้ให้ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิภายนอกนะฮะสามสิบหกองศาร้อนขี้แต่ขี้แตนเลยนะครับก็จะมีในเรื่องตัวชิป A นะครับชิป A ชิป B นาฬิกาแล้วก็ตัวเร่งไมล์นะฮะมีแสดงแจ้งเตือนบอกหมดนะครับแล้วก็สับตัวกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะแล้วก็จะออโต้ช่องฝั่งคนขับนะครับ central lock แล้วก็ตัวมองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ อุ้ยอันขออภัยด้วยนะฮะพับกระจกมองข้างไม่มีนะครับขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นตัว Econ Mode นะฮะหรือว่าในส่วนของตัวโหมดประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็มีปุ่มหนึ่งครับถ้าเกิดเป็นตัวโฉมใหม่แบบนี้เนี่ยหรือว่าเจนนี้เนี่ยมันจะมีตัว วี เอส เอ มาให้ก็คือการล้อหมุนฟรีขนาดออกตัวนั่นแหละง่ายๆนะครับภาษาศัพท์บ้านๆแล้วก็สับตัวเกียร์นะฮะจะเป็นเกียร์ออโต้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ซี วี ที นะครับ เป็น ซี วี ที ด้วยกันถึง หก speed นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า speed นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะตัดในเรื่องของตัวการ change เกียร์ออก แล้วก็จะใส่มาเป็นตัว S นะฮะ เกียร์ S แล้วก็เกียร์ L เกียร์ L นี่ก็ง่ายๆเลยนะครับ ช่วยลงทางลาดชันนะฮะ ก็เหมือนกับว่า save ในเรื่องตัวผ้าเบรกลงไปนิดนึงนะฮะ ประหยัดในเรื่องของตัวผ้าเบรกที่มันเสื่อมสภาพโดยเร็ว ตรงนี้ก็ save ในเรื่องของอายุการใช้งานยืดออกไปนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเบาะนะฮะก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีมนะครับ ตรงนี้เบาะสวยมากนะฮะ สภาพค่อนข้างที่จะใหม่เลย อันไม่ได้บอกนะฮะว่ารถมันไม่ได้มีการใช้งาน รถมันมีการใช้งานมาครับ แต่ว่าในเรื่องตัวสภาพเนี่ยคือมันสวยอะนะซิตี้นี่มองไงมันก็ไม่เบื่อนะครับ และตัวรถมันเป็นสีขาวด้วยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ อันก็ถือว่ามันเป็นอีกสีหนึ่งที่น่านิยมแต่งสวยแต่งหล่อได้ และก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะก็จะเป็นในเรื่องตัวราคา เดี๋ยวราคาเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ เราดูในส่วนของรถเก๋ง Honda City คันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เข้ามาประจำการที่ร้านของเรา หรือว่าเข้ามาเติมสต็อกให้คุณลูกค้าได้มีสิทธิ์มีโอกาสได้มาเลือกใช้ได้มาใช้บริการกับทางร้านของเราตรงนี้ ถือว่าเป็นรถสวยอีกรุ่นหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่แน่นอนตอนนี้นะครับ ถึงมันจะมีเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบออกมา หรือว่าจะมีตัวรุ่นอื่นๆ แตกแขนงออกมาก็แล้วแต่ ยังไงเครื่อง พันห้าร้อย ก็ถือว่าเป็นตัว standard หรือว่าในรุ่นของ B segment ที่ยังน่าใช้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่งสวยได้ครับ แต่งแรงได้ Honda นี่ไม่มีอะไรที่สิ้นสุด แต่มันจะเสียอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนที่เล่น Honda มาอยู่แล้วนะฮะอะไหล่มันจะแพงหน่อย หรือว่าในเรื่องตัวชุดแต่งจะแพงหน่อย อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันก็มีทั้งแท้ก๊อปเกรด A เทียมที่ใส่สามารถแทนกันได้ หรือว่ามือสองสภาพสวยๆ มันก็แล้วแต่ตามกำลังทรัพย์ของเราทั่วไปนะครับ อันนั้นก็อีกในส่วนหนึ่ง อันนี้เราก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆ แต่เรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าครับ ราคาสำหรับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาท ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ แต่ไม่แค่นี้แน่นอนครับมีโปรดีๆมานำเสนอ อย่างแรกเลยนะฮะ ถ้าเกิดภายในเดือนมิถุนายนและดูคลิปนี้มาเท่านั้น ฟรีค่าจัดค่าโอน สอง วันรับรถรับเงินกลับบ้านอีก ห้าพัน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนหรือว่าครึ่งปี ตรงนี้มันขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคนที่ได้มาเป็นเจ้าของตัวรถแล้วนะฮะที่เหลือยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอย่างนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ